สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวที่ไร้ความมั่นใจอย่างคลาซันดา เกิดน้อยใจในชะตาชีวิต เธอจึงอธิษฐานว่าขอให้เธอนั้นเป็นเคที่ชาร์ปสาวแสบสุดสวยประจำโรงเรียน และเมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ก็ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นสลับร่างกันจริงๆ พวกเธอจะแก้ไขสถานการณ์สุดพิศวงนี้ไปได้ยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่องสวิตถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลย เปิดมาฉากแรกหนังก็แนะนำให้เรารู้จักกับ The Social แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียสุดฮิตภายในเรื่อง ที่กำลังค้นหา brand ambassador ประจำเว็บไซต์คนต่อไป และสาวตัวเต็งนั้นก็คือเคที่ชาร์ปสาวสวยสุดฮอตที่มีผู้ติดตามมากถึง 4 ล้านคน และสาวผู้ที่กำลังเล่นเว็บไซต์นั้นอยู่นั่นก็คือคลาซันดาสาวเนิร์ด low profile ที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง คลาซันดามีความสามารถพิเศษของเธอนั้นก็คือการเล่นกีตาร์และความใฝ่ฝันของเธอนั้นก็คือการเข้าที่โรงเรียนจูเลียตโรงเรียนด้านดนตรีชื่อดัง จากนั้นซาร่าแม่ของคาซันดาก็มาตามให้ไปโรงเรียน ซาร่าเลี้ยงลูกของเธออย่างอบอุ่น คอยให้กำลังใจและสนับสนุนทุกความต้องการ แม้คาซันดาจะผ่านออดิชั่นรอบแรกของโรงเรียนจูเลียตไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เธอมีปัญหาด้านความมั่นใจ ไม่สามารถเล่นดนตรีต่อหน้าผู้คนเยอะๆได้ คลาซันดามีพี่ชายอีกคนที่ชื่อว่าเคล จากนั้นซาร่าก็ขับรถมาส่งลูกสาวของเธอที่โรงเรียน พอถึงโรงเรียนก็ดูเหมือนว่าคลาซันดาจะอยู่ในอาการเครียด เพราะเธอนั้นกดดันกับการคัดตัวที่ใกล้เข้ามาถึง ตอนนั้นเธอก็ได้เอ่ยกับแม่ของเธอว่า เธอรู้สึกว่าเธอนั้นอยากเป็นคนอื่น เธอนั้นอยากเป็นเคที่ชาร์ป แม่ของเธอก็บอกว่าเคที่เป็นเด็กไม่ดีชอบแกล้งคนอื่นไม่ใช่หรอ ทำไมลูกถึงอยากเป็นเธอ คลาซานด้าก็ตอบว่าหนูอยากเป็นเคที่ชาร์ปแต่ไม่ได้อยากเหมือนเคที่ชาร์ป เธอทั้งสวย ทั้งดัง แถมยังรวยมีรถขับมาเรียนเองอีก ไม่ต้องมีแม่คอยมาส่งแบบนี้ไง ซาร่าก็ได้แต่บอกลูกของเธอว่าเคที่ชาร์ปไม่ได้มีทุกอย่างหรอกลูก ในตัวของลูกต้องมีบางอย่างที่เธอนั้นอิจฉาอยู่เป็นแน่ พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีรถหรูคันหนึ่งขับมาที่โรงเรียน และคนที่ลงมาจากรถนั้นก็คือสาวสวยอย่างเคที่ชาร์ป แต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะสวยแต่หน้าตา นิสัยของเธอนั้นกลับตรงกันข้าม เธอนั้นชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปคนอื่นไปบูลลี่ในโซเชียล ตอนนั้นเองแม่สาวคลาซานด้าของเรา ก็ตัดสินใจเข้าไปชวนเคที่คุย แต่ก็เกิดพลาดหกล้มทำกาแฟหกทำให้เคที่นั้นเหวี่ยงใส่เธอแล้วก็เดินจากไป จากนั้นพวกเธอก็มาเข้าเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แม่สาวสวยอย่างเคที่ก็เอาแต่เล่นมือถือ อาจารย์ถามอะไรก็ตอบกวนตีน ผิดกับสาวเนิร์ดอย่างคลาซันดาที่ถามอะไรเธอก็ตอบได้ จนทำให้แก๊งของพวกเคที่นั้นเกิดหมั่นไส้ดักแกล้งคลาซันดาด้วยการวางกับดักเทนมใส่หัวเธอ ส่วนเคที่นั้นก็คอยยืนอัดคลิป เอาเธอไปล้อในโซเชียล คลาซันดาเสียใจและมายืนล้างผมของเธออยู่ในห้องน้ำพอตกเย็นเคลพี่ชายของเธอก็มารับ เคลก็ได้พูดแสดงความเสียใจกับน้องสาว คลาซันดาจึงรู้ว่าเคที่นั้นเอาคลิปของเธอนั้นไปลงโซเชียล เคลพยายามบอกให้น้องสาวของเขานั้นลุกขึ้นสู้ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ใช่สายบู๊สักเท่าไหร่ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านก็รีบเปิดคอมพิวเตอร์ดู ก็พบกับคลิปของเธอที่ถูกโพสต์ลงโซเชียล และเหล่าคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาล้อเลียนเธอ เธอรู้สึกอึดอัดจนถึงขั้นต้องพูดออกมาว่า ฉันอยากลองให้เคที่ชาร์ปมาเป็นฉันดูบ้าง อยากให้เธอนั้นรู้ซึ้งถึงการเป็นฝ่ายถูกกระทำ และตอนนั้นเองเสียงของเธอก็เหมือนถูกส่งออกไป ตัดมาที่เช้าวันต่อมา เรามาอยู่กันที่บ้านของเคที่ เสียงนาฬิกาปลุกของเธอนั้นดังขึ้น ทั้งคู่นั้นตื่นขึ้นพร้อมกัน และเมื่อพวกเธอมองไปที่รอบๆห้อง ก็ต้องแปลกใจว่านี่ไม่ใช่ห้องของพวกเธอ และเมื่อทั้งคู่มาส่องกระจก คลาซันดาก็พบว่าเธอนั้นอยู่ในร่างของเคที่ ส่วนเคที่ก็พบว่าเธอนั้นอยู่ในร่างของคลาซันดา คลาซันดารีบขับรถไปหาเคที่ที่บ้านของเธอ เมื่อถึงบ้านเคที่ก็เหวี่ยงเธอเป็นการใหญ่ บอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราสองคนสลับร่างกัน ทั้งคู่คุยหาทางออกกันอยู่ในรถ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อ พวกเธอจึงให้สัญญากันและกันว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ จนกว่าจะหาทางแก้ไขมันได้พบ จากนั้นทั้งคู่ก็แลกมือถือซึ่งกันและกัน เมื่อมาถึงที่โรงเรียน เหล่าแก๊งเพื่อนสาวตัวแสบของเคที่ก็เห็นว่าเคที่ในร่างของคาซันดากำลังเปิดตู้ล็อกเกอร์ของเพื่อนเธออยู่ สองคนนี้มันก็เลยเดินเข้าไปหาเรื่องเธอ ส่วนคาซันดาที่อยู่ในร่างของเคที่กล่าวทักทายแอบบี้เพื่อนสนิทของเธอ แต่ดูเหมือนว่าแอบบี้ก็จะไม่ชอบขี้หน้าเคที่ จากนั้นก็มาถึงคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้อาจารย์เรียกเคที่ตอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ตัวจริงของเคที่ที่มีวิญญาณของคลาซันดาอยู่ข้างใน ก็สามารถตอบคำถามได้อย่างเหลือเชื่อ สร้างความประหลาดใจให้แก๊งเพื่อนสาวของเธอเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาพักทานอาหารกลางวัน คลาซานด้าในร่างของเคที่ก็หยิบพิซซ่าชิ้นหนาขึ้นมากิน โดยที่ไม่สนใจคำห้ามของเคที่เลยแม้แต่น้อย เคที่จึงโมโหเธอเป็นอย่างมาก ก็เลยเรียกเธอออกมาคุยกัน2ต่อ2 เคที่บอกว่าถ้าเธอจะอาศัยร่างของฉัน เธอก็ต้องดูแลภาพลักษณ์ของฉันให้ดีหน่อย ฉันน่ะไม่กินของอ้วนๆอะไรแบบนั้นหรอก แล้วดูเธอแต่งตัวเข้าสิ เชยชะมัด คลาซานด้าก็บอกว่าเธอจะทำให้ แลกเปลี่ยนกับการที่เธอก็ต้องทำดีกับเพื่อนฉันหน่อย เป็นอันว่าทั้งคู่ก็ยอมถอยกันคนละก้าว เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน เคร พี่ชายของคลาซันดาก็ขับรถมารับเธอ เมื่อเคที่เห็นว่าเคอีแวนเป็นพี่ชายของคลาซันดาซึ่งสมัยที่เขาเรียนอยู่โรงเรียนนี้ ก็จัดได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตคนหนึ่งเลยทีเดียว จากนั้นเคที่ในร่างของคลาซันดาก็ขึ้นรถกลับบ้านไปกับเครทางฟากของคลาซันดาเมื่อกลับมาถึงบ้านของเคที่ก็พบพ่อและแม่ของเธอ พ่อและแม่ของเคที่เป็นคนที่เคร่งในระเบียบวินัย กินอาหารก็มีแต่สลัดอาหารสุขภาพ แถมทั้งคู่ยังลาออกเพื่อมาช่วยปั้นลูกของเธอให้เป็นคนดัง โดยปกติแล้วเคที่ตัวจริงจะต้องคอยอัปเดต status ในเว็บโซเชียลของเธอ วันนี้คลาซันดาได้ตัดสินใจใช้โน้ตบุ๊กของเคที่เข้าไปลบคลิปที่เธอโดนแกล้งออกจากโซเชียลมีเดีย แล้วก็จัดการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ อีกทั้งเธอยังใช้ประโยชน์ในร่างของเคที่อัดคลิปในการชื่นชมคลาซันดาแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียล วันต่อมาคลาซันดาเอาเสื้อผ้าของเคที่มาให้เธอที่โรงเรียน ระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ในห้องน้ำ โอลิเวียและโลลิน่าแก๊งเพื่อนสาวของเคที่ก็เข้ามาในห้องน้ำและพูดจาดูถูกการแต่งตัวของเคที่ที่อยู่ในร่างของคลาซันดา เย็นวันนั้นคลาซันดาพาเคที่กลับมาที่บ้านของเธอเอง และเธอก็เริ่มสอนวิธีการแต่งหน้าทำผมให้กับคลาซันดาและตอนนี้ก็ดูเหมือนทั้งคู่จะค่อยๆสนิทกันมากขึ้น ต่อมาก็เป็นฝ่ายของเคที่ที่ต้องพาคลาซันดากลับบ้านของตัวเองบ้าง ระหว่างนั้นคลาซันดาก็แอบขึ้นไปเล่นกีตาร์บนห้องของเธอ ตอนนั้นเองเคที่ก็เดินเข้ามา คลาซันดาก็หยุดเล่นทันที เคที่ก็บอกว่าเพราะดีนี่ทำไมไม่เล่นต่อ คลาซันดาก็เลยบอกว่าเธอเป็นโรคกลัวสังคม ไม่สามารถแสดงต่อหน้าคนดูได้ เคที่ก็สงสัยว่าสาเหตุเรื่องนี้เกิดจากอะไร คาซานดาจึงเล่าให้เธอฟังว่า ปีที่แล้วตอนที่เธอไปแข่งขันดนตรี กรรมการคนหนึ่งวิจารณ์เธอจนเละเป็นขี้ทำให้เธอรู้สึกอายและไม่กล้าเล่นต่อหน้าผู้คนอีก แต่แล้วเคที่ก็กลับปลอบเธอว่า เธอก็โดนคอมเมนต์แย่ๆผ่านโซเชียลของเธอบ่อยเช่นกัน แต่เธอไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมา วันต่อมาคาซันด้าในร่างของเคที่ต้องมาถ่ายแบบให้กับแกรมสแลมแบรนด์ที่เธอหมายมั่นจะได้เป็น ambassador คนต่อไป คลาซันด้าที่ไม่เคยมีประสบการณ์การถ่ายแบบทำให้เธอนั้นต้องโพสท่าผิดๆถูกๆ จนแม่ของเคที่นั้นงงว่าลูกกูเป็นอะไร ตัดกลับมาที่บ้านของคลาซันด้าเคที่ที่กำลังนอนหลับอยู่ ก็ถูกปลุกโดยซาร่าแม่ของคลาซันด้าบอกว่าถึงเวลาซ้อมกีตาร์แล้วจ้ะแต่เธอก็บอกกับซาร่าไปตรงๆว่าหนูเล่นกีตาร์ไม่เป็น ซาร่าก็นึกว่าลูกเธอนั้นอยู่ในอาการเครียด เลยตัดสินใจยกเลิกซ้อมในวันนี้ และพาลูกของเธอออกไปผ่อนคลาย ซาร่าพาเคที่มาที่ลานสเก็ต ระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ได้คุยกันหลายต่อหลายเรื่อง จนเคที่ก็รู้สึกผูกพันกับแม่ของคลาซานด้ามากขึ้นเรื่อยๆ วันต่อมาเมื่อคลาซานด้ามาถึงโรงเรียน ตอนนี้ดูเหมือนเธอก็จะเริ่มอินจากการเป็นเคที่ชาร์ป ตอนนั้นเองเคที่ก็รีบมาดึงตัวคลาซานด้าไป และบอกว่าเรื่องการออดิชั่นเข้าโรงเรียนจูเลียตกำลังจะถูกยกเลิก เพราะว่าตัวของเคที่นั้นไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้ แต่ดูเหมือนว่าคลาซานด้าตอนนี้จะหลงระเริงกับการเป็นเคที่ชาร์ปและไม่สนใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของเธอ คืนนั้นคลาซันด้าในร่างของเคที่ก็จัดงานเลี้ยงฉลองเตรียมเป็นสาวคนใหม่ของแกรมสแลม และคืนนั้นเมื่อเคที่รู้ข่าวก็ได้บุกมาที่งานเลี้ยง และต่อว่าคลาซันด้าว่าเธอขโมยชีวิตของฉันไป เธอมันไม่มีอะไรเลย หน้าก็ของฉันชีวิตก็ของฉัน ทั้งสองคนปะทะอารมณ์กันอย่างหนักจนเกิดการตบตีกันเกิดขึ้น ผู้คนภายในงานต่างพากันควักมือถือขึ้นมาไลฟ์สด ตบกันไปสักพักเครก็เข้ามาห้าม แล้วก็ได้ดึงตัวเคที่ในร่างของคลาซันด้ากลับไป เครได้บอกกับเคที่ว่าสิ่งที่เธอทำมันไม่ใช่คลาซันด้าที่พี่รู้จัก และเมื่อคลาซันด้ากลับมาถึงบ้านของเคที่พ่อแม่ของเคที่ก็รออยู่แล้ว ปรากฏว่าเธอได้รับข่าวร้าย เนื่องจากเหตุการณ์ตบตีที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ทำให้แกรมสแลมโทรมายกเลิกนัดสัมภาษณ์ แต่แทนที่พ่อแม่ทั้งสองคนจะเป็นห่วงความรู้สึกของลูก พวกเขากลับมัวแต่ห่วงภาพพจน์ของตัวเองทำให้คลาเซล่านั้นเกิดระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วก็เดินหนีขึ้นห้องไป คืนนั้นคลาซันด้าในร่างของเคที่ก็เลยตัดสินใจโพสต์วิดีโอใหม่ เธอขอโทษทุกๆ คนที่เธอทำไม่ดีด้วย และขอโทษกับเหตุการณ์ตบตีที่เกิดขึ้น ตอนนั้นเองเคที่ก็ได้ดูอยู่ที่บ้าน วันรุ่งขึ้นทั้งสองคนก็ได้มาพบกันที่โรงเรียน แล้วก็ได้ขอโทษซึ่งกันและกัน ตอนนั้นก็มีเหล่าเพื่อนๆคอยไลฟ์สดอยู่ไม่ห่างทำให้ชาวโซเชียลถูกใจกับฉากมิตรภาพฉากนี้เป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งคู่ก็มาช่วยกันวางแผนแก้ปัญหากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เคที่เหลือเวลาแค่ 5 วันในการซ้อมกีตาร์เพื่อไปสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนจูเลียตในฐานะของคาเซนดา และเมื่อทั้งคู่วางแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน เคที่ในร่างของคาซันดาที่ทำไม่ดีกับเอฟบี้เพื่อนสนิทของคาซันดามาโดยตลอด เคที่ก็ได้เดินเข้าไปขอโทษเธอ สุดท้ายทั้ง 3 คนก็ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันได้ ต่อมาก็ถึงตาของคาซันดาบ้าง ที่ไปทำไม่ดีใส่เพื่อนของเคที่ไว้ คราวนี้เธอก็เดินเข้าไปขอโทษโอลิเวียและโลเลนา จากนั้นเมื่อคลาสแซนด้ากลับมาถึงบ้านของเคที่ เธอก็พยายามพูดกับพ่อและแม่ของเคที่ให้ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างมากขึ้น และลดการโฟกัสกับเป้าหมายและภาพลักษณ์ลงมาบ้าง ตัดกลับมาที่บ้านของคาสเซนดา เคที่ก็ได้มาบอกแม่ของคาสเซนดาว่า เธอตั้งใจที่จะไปออดิชั่นที่โรงเรียนจูเลียตตอนนั้นเองก็มีโทรศัพท์จากคนของแกรมสแลมโทรมา เคที่ในร่างของคาสเซนดาก็ได้รับสาย ปรากฏว่าเธอได้รับโอกาสอีกครั้ง เพราะว่าทางแกรมสแลมได้เห็นวิดีโอเกี่ยวกับการขอโทษ และมิตรภาพระหว่างเพื่อนของเธอ แต่แล้วก็มาถึงเช้าวันออดิชั่น คลาเซนดาก็ได้ทำสร้อยข้อมือรูปหัวใจมาให้เคที่ และทั้งคู่ก็ให้สัญญาซึ่งกันและกัน ว่าจะทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อประโยชน์ของกันและกันให้มากที่สุด และทั้งคู่ก็ได้กอดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และตอนนี้เคที่ก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าเวทีแล้ว ส่วนทางคลาเซนดาก็มานั่งสัมภาษณ์อยู่ที่หน้าผู้บริหารของแกรมสแลม ตอนนั้นเองทั้งคู่ก็หลับตาลง อธิษฐานต่อพระเจ้า คลาเซนดาก็ได้อธิษฐานว่าได้โปรดประทานความมั่นใจให้กับตัวหนู เพื่อที่เธอจะได้ทำสิ่งที่เคที่ต้องการ ส่วนทางเคที่ก็อธิษฐานว่าได้โปรดประทานความสามารถในการเล่นกีตาร์ให้กับหนู เพื่อที่จะได้ทำความฝันของคลาเซนดาให้เป็นจริง ทั้งคู่ต่างอธิษฐานให้กันและกัน และเมื่อทั้งคู่ลืมตาขึ้นมา ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับพวกเธอทั้งสองคนอีกครั้ง ตอนนี้พวกเธอลืมตาตื่นมาในร่างของตัวเอง และได้ลงมือทำสิ่งที่พวกเธอนั้นหวังไว้ด้วยมือของตัวเอง คลาเซนดาก็ได้โชว์ร้องเพลงเล่นกีตาร์ของเธอออกมาอย่างไพเราะสะกดใจ เคที่ก็ได้ตอบคำถามการสัมภาษณ์ของเธออย่างชาญฉลาด หลังจากนั้นเมื่อเคที่กลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ของเธอก็ได้นั่งรอเธออยู่ ทั้งสองคนก็ได้ขอโทษเคที่ที่ตลอดมาทั้งคู่นั้นห่วงแต่ภาพลักษณ์ไม่ได้สนใจความรู้สึกของลูกสาวของพวกเขาเลย ครอบครัวของเคที่ก็กลับมาอบอุ่นเข้าใจกันอีกครั้ง สุดท้ายทั้งเคที่และคาเซนดาก็ทำความฝันของทั้งคู่นั้นสำเร็จ เคที่ก็ชนะผลโหวตจากการออดิชั่น จนได้เป็นผู้สื่อข่าวคนแรกของแกรมสแลม และบุคคลแรกที่เธอเชิญมาสัมภาษณ์ลงสื่อโซเชียล ก็คือคาเซนดาเอแวนสาวเก่งเพื่อนสนิทของเธอที่สามารถสอบเข้าโรงเรียนจูเลียตได้ตามฝัน และนี่คือเรื่องราวมิตรภาพระหว่างเธอทั้งสองคน ที่เกิดจากเหตุการณ์สุดอัศจรรย์ที่ถึงแม้จนถึงขณะนี้ เธอก็ไม่รู้ว่าสิ่งใดเป็นคนดลบันดาล และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องสวิตหนังแนวสลับร่างของสาว high school ที่ดูไปเราก็จะได้รู้ถึงสัจธรรม ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสาวเนิร์ดหรือสาวแซบก็ต่างมีปัญหาและความฝันเป็นของตัวเอง ทุกๆ คนก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคและโตขึ้น เพื่อไขว่คว้าหาเป้าหมายที่พวกเรานั้นเลือกด้วยตัวเองสำหรับใครที่ชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าอยากดูสปอยหนังก่อนใครก็เข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ GU Channel ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ